กล่าวถึงวัตถุมงคลสำคัญอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นั่นคือเหรียญแจกทานที่นับเป็นเหรียญยอดนิยมรองลงมาจากเหรียญรุ่นแรกเรียกได้ว่าออกมาเพียง หนึ่งถึงสอง เดือนสนนราคาก็ขยับขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเหรียญแจกทานสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยคณะกรรมการวัดช่องแค โดยโรงงานย่านสะพานเหลืองกรุงเทพเพื่อหารายได้สมทบทุนการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่ไว้สังขารหลวงพ่อปัจจุบันที่เรียกว่าเหรียญแจกทานเนื่องจากคณะกรรมการได้นำเหรียญถวายหลวงพ่อจำนวน สามพัน เหรียญปนกันทั้งสองแบบเพื่อแจกเป็นทานโดยใส่ขันวางไว้หน้ากุฏิให้ทุกคนหยิบไปได้คนละหนึ่งเหรียญจึงนำมาเรียกชื่อเหรียญส่วนที่เหลือได้นำออกให้เช่าบูชาเหรียญนี้เริ่มแรกสร้างมีเพียงพิมพ์เดียวแต่เมื่อปั๊มไปได้จำนวนหนึ่งแม่พิมพ์ด้านหน้าเกิดชำรุดทางวัดจึงให้ช่างแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่กลายเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์สังฆาฏิสั้นและพิมพ์สังฆาฏิยาวโดยสังเกตที่เส้นสังฆาฏิสำหรับด้านหลังยังคงมีพิมพ์เดียวพิมพ์สังฆาฏิสั้นเนื้อเหรียญสตางค์หนึ่งบาทจำนวนการจัดสร้างประมาณห้าสิบเหรียญเนื้อเหรียญสตางค์สลึงจำนวนการจัดสร้างประมาณสองร้อยเหรียญเนื้อทองเหลืองชุบทองและไม่ชุบทองเนื้อทองเหลืองรมดำและไม่รมดำจำนวนการจัดสร้างประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญโดยทั้งสองพิมพ์นี้มีทั้งชนิดที่ตัดหูเหรียญและตัดขอบเป็นซุ้มระฆังซึ่งมีจำนวนน้อยส่วนใหญ่แจกคณะกรรมการนอกจากนี้ยังมีเนื้อทองระฆังสร้างพิเศษเพียงเก้าเหรียญซึ่งไม่ออกให้เช่าบูชาและเนื่องด้วยเป็นเหรียญที่เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางจึงมีการทำเทียมเลียนแบบออกมามากมายจึงต้องใช้การพิจารณาจุดชี้ตำหนิต่างๆให้ดีหลักการพิจารณาเบื้องต้นมีดังนี้พิมพ์สังฆาฏิสั้นเส้นสังฆาฏิจะสั้นปลายสุดอยู่แค่หน้าตักเม็ดไข่ปลาใต้ฐานอาสนะทางขวามือของหลวงพ่อจะอยู่ระหว่างกลางของขอบระฆังชั้นที่สองกับเส้นใต้พระเพลาและปลายเส้นกรอบหนังสือคำว่าหลวงพ่อพรหมมีเส้นนูนขีดในแนวดิ่งขนานลงมากับเส้นกรอบ